การบ้านกาชาดสร้างสุข บรรเทาทุกข์ บำรุงสุขปรุงประชานะครับของจังหวัดมุกดาหารณบ้านนางพรชัยเมืองโคตรหมู่ที่หนึ่ง บ้านเลขที่หนึ่งหมู่ที่ห้าตำบลโป่งขามอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร
อยู่ไหนครับเจ้าของบ้าน มาปรากฏตัวหน่อย
เจ้าของบ้าน
มามาหน่อยครับ
เอาเก้าอี้มาวางข้างหน้าด้วยนะครับตั้งข้าง
มอบบ้านนะครับกาชาดสร้างสุขนะครับทุกองค์ประชาในวันนี้นะครับซึ่งต้องขอขอบคุณนะครับทาง ด้วยรวมทั้งมีบ่อปลาดุกนะครับเพิ่มให้นะครับบ่อปลาดุกตอนนี้ลงไปที่สามร้อยตัวนะครับรวมทั้งเราได้นำไก่พร้อมอาหารไก่อาหารปลานะครับถึงประมาณสามเดือนกินได้ครับท่านสามารถอยู่ได้นะครับอยู่ได้ รวมทั้งมีพืชผักสวนครัวที่ที่ได้ใช้จริงๆนะครับอยู่ด้านหลังนะครับหลังจากที่ได้มอบบ้านชมบ้านแล้วนะครับก็อย่าลืมไปดูสวนครัวด้านหลังนะครับนี่ก็เป็นน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องที่ร่วมกันนะครับเพื่อที่จะให้โอกาสกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งซึ่งในตลอดทั้งชีวิตนะครับตลอดทั้งชีวิต ก็มีปัญหาอุปสรรคนะครับในวันนี้ก็ขอภูมิใจนะครับขอแสดงความยินดีแล้วก็ภูมิใจกับครอบครัวของนายพรชัยเมืองโคตรนะครับก็ขอให้ รักษาบ้านหลังนี้นะครับรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่ทางผู้มีจิตศรัทธาผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญทั้งหลายเนี่ยก็ให้โอกาสของท่านในวันนี้นะครับและถ้าท่านมีโอกาสนะครับก็ขอให้มอบโอกาสที่ดีๆส่งต่อให้กับ คนอื่นด้วยนะครับคนอื่นด้วยนะครับโดยการช่วยเหลืองานสังคม ต่อไปนะครับครับสำหรับในวันนี้ครับทางอำเภอว่านใหญ่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็
เรียนเชิญท่านประธานในพิธีถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายความเคารพหมู่พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ถวายความเคารพ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
จังหวัดมุกดาหาร กระผมนายหมวดเอกสมใจสมบุตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งขามดงหมู พร้อมด้วยผู้ร่วมกิจกรรมในวันนี้ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาเดินทางมาเป็นประธาน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ราษฎรมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง สอง เป็นการสงเคราะห์ผู้ยากไร้ขาดโอกาส
ใหญ่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน ซึ่งก็ได้แนะนำตัวกันไปแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันก็รู้สึก รู้สึกยินดีแล้วก็เมื่อกี้นั่งอยู่ดูบ้านสองหลังนี้ที่มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ไม่ทราบว่าหลายๆท่านมีความรู้สึกเหมือนดิฉันหรือเปล่าว่า ในหนึ่งชีวิตของของพวกเราทุกคน เราก็ควรจะมีบ้านที่มีมาตรฐาน เราก็มีบ้านที่มีความสะดวกสบาย มีบ้านที่ปลอดภัย แล้วก็มีบ้านที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีเกียรติ มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์คนหนึ่งเท่ากัน วันนี้ดิฉันนางอัญชลี ตลมาพิจิตรมาเป็นประธานในพิธีมอบบ้านกาชาดสร้างสุข รู้สึกขอบคุณทุกท่าน โดยเฉพาะท่านนายอำเภอว่านใหญ่ แล้วก็ท่านนายกอบต.โป่งขามดงหมู นายกเทศมนตรีตำบลชะโนด นายกอบต.บางไทรน้อย และผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างบ้านกาชาดในครั้งนี้เป็นอย่างสูง เพราะเราเหล่ากาชาดจังหวัดนั้นมีเพียงงบประมาณให้ท่านมาสร้างบ้าน แต่เราไม่มีมารวมกันที่บ้านกาชาดสร้างสุข ก็ต้องรู้สึกถึงความสุขที่ทุกท่านจะได้รับ จากการทำความดีร่วมกันนะคะ คนละเล็กคนละน้อย วันนี้มีถุงของท่านปภนะคะ มีของของเหล่ากาชาดจังหวัดและแม่บ้านมหาดไทยด้วยไหมคะ ค่ะ แม่บ้านมหาดไทยนะคะ แล้วก็มีท่านองค์อาจก็มานะคะ หลายๆท่านก็มา ของเหล่านี้ก็จะไปต่อยอดในเรื่องของการสร้างบ้าน เมื่อปีก่อน พื้นที่เพิ่มขึ้นในในการที่เขาจะใช้สอย เงินที่เพิ่มขึ้น สองหมื่น บาท ดิฉันเชื่อว่า ดูไม่มากสำหรับ หลายๆท่านแต่มันมากนะคะในการที่จะมาสร้างบ้านหนึ่งหลังซึ่ง รายชื่อรายนามที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วเนี่ย ท่านก็คงจะใส่ทั้ง แรงกายแรงใจ แล้วก็ แรงเงินเข้าไปด้วยถึงได้ ครบถ้วนสมบูรณ์กลายเป็นบ้านหนึ่งหลัง รับจ้างทำงาน ออกไปทำงานก็จะเป็นห่วงลูก ที่กำลังโตเป็นสาวทั้งสามคนว่าจะมีความปลอดภัยหรือไม่ เมื่อเราไปมอบบ้านให้ เขาสามารถที่จะล็อกบ้านได้ ลูกๆก็อยู่ในบ้านเขาก็ไป ทำมาหากินหาเลี้ยงชีพได้นะ วันนี้ท่านวรยานบุญราชท่านอยู่ประเทศจีนเป็นแขกของกงสุลใหญ่จีน
หัวหน้าส่วนอำเภอครับหัวหน้าส่วนอำเภอเชิญครับ
จังหวัดหมดเลยครับตัวแทนจากจังหวัด ต่อเลยครับถ้ายังไม่
อำเภอชุดต่อไปครับเชิญครับ
ทั้งท่านต้นท่านรองนะครับท่านรองเชิญครับ
เนี่ยสาเชิญครับถ่ายภาพครับ
ทีนี้ก็ เชิญหน่วยงานถือของตัวเอง
เดี๋ยวขอขอมอบพระบรมฉายาลักษณ์ก่อนครับ
มอบพระบรมฉายาลักษณ์ ถุงยังชีพด้วยนะครับ
ไม่เอาถุงมอบทีเดียวให้เสร็จเลยถุง
สโมสรไลออนมุกดาหารนะครับภาค สามหนึ่งศูนย์ อี ประเทศไทยนะจังหวัดมุกดาหารครับเรียนเชิญครับ
มาหลายๆ
ส่วนราชการเชิญเลยครับส่วนราชการเชิญครับ
ผมตั้งโต๊ะหนึ่งเครื่อง
หลายๆคนเพราะว่า
สสจมุกดา
ท่านมาแทน
หารเรียนเชิญเลยนะครับ
ท่านมาแทนแม่บ้านมหาดไทย
มอบพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ
เอาทีเดียวเลย ไปอ่าโอเค ท่านแรงงานเลยครับท่านแรงงาน
อยากอยากให้เห็นว่าของมันเยอะๆ
ขอบพระคุณนะครับ สามหนึ่งศูนย์ อี ประเทศไทยนะครับขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมุกดาหาร อบต.ปงขามดงหมูนะครับสสจมุกดาหาร สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหาร ที่ทำการปกครองจังหวัด เป็นชมบ้านนะครับ ครับในพื้นที่ คณะกาชาดอำเภอโป่งขาม พอคณะ ยกคณะผู้ใหญ่นะครับก็ ขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ชาวบ้านใหญ่ นายกองค์การส่วนนายกเทศมนตรี ตำบลชะโนดนะครับท่านร้อยโททวีโชคนายกอบตวังไทรน้อย ท่านปรีชาเมืองโคตรรองนายกเทศมนตรีบ้านใหญ่ ท่านผอณัฐพงษ์เมืองโคตรท่านกำนันตำบลนาว่างใหญ่กำนันตำบลโป่งขามนะครับ และผู้ทุกคนที่ให้ความสำคัญในการ คัดเลือก กิจกรรมกาชาด ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขณะนี้นะครับ มีปัญหาอย่างไรก็ ให้รับทราบ เข้ามา ร่วมได้ฝ่าย ไป